เอาเลย
เอ้าพ่อใหญ่ฮีโน่คือย่างมาเนาะสิไปทางใดวะพ่อใหญ่ฮีโน่เจ้าสิไปไสเนี่ย
โอ้ยว่าสิย่างไปเบิ่งสาป่าอยู่หน้านี่นะย่านเขามาลักเอาหนนะว่าดิสูบป่าได้ดอกนี่
โอ้สูบใส่ปีใหม่นี่บ่
เออว่าจังซั่นละไปเบิ่งมันสิย่างป่าจักตัวบ่ล่ะ
เออก็สิบ่ยังอยู่บ่สูบละเอิ้นแน่เด้อมื้อไหนสูบน่ะ
เออ เออก็ไปรถแล้วอันอยู่กับไผล่ะ
อยู่กับพ่อใหญ่เหี่ยว
เฮ็ดอิหยังนะพักกันเฮ็ดอิหยังก่อนนี่ว่าได้ไปใช้บ่
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบ่ได้ไปไส
โอ้จะส่งหน้าเสื้อตาบานแท้แต่ว่าเพื่อนคนเราบ่บ่เนี่ย
เออ เว้าแล้วแต่เช้าพุ่นล่ะ
โอ้คือสิมีแห้งคือสิอยู่ได้ล่ะล่ะเนาะ
เออ
เออเอาสั่นเอาไปเบิ่งไปเบิ่งหน้าก่อนเด้อ
มีแห้งแล้วล่ะอย่าลืมนะมื้อสูบน่ะเอิ้นแหน่
เออสิบอกดอกสิบอกดอก
<laughs>
เด้งเด้เด้งอยู่โอ้ยเด้งหน้าเด้งหลัง
ว่าเฮ็ดอิหยังก่อนนี่ฮะ
คักเนาะเจ้า เบิ่งคลิปนี่แหละ
โอ้ยคือสบายแท้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ตรงไร่ตรงหน้าแหมฮะว่าได้เฮ็ดหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ก็เบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะนี่
โอ้ลามที่ไว้แล้วก็มานั่งเบิ่งคลิป
ว้ายมันละสำบายแท้เนาะ
โอ้ย
แต่งูแล้วควายมันบ่ได้ยากจังดีเด้
มันก็มันละพ่ออยู่อยู่ตัวสั่นเว้าอยู่นี่
เออ
โอ
เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ก็หัวขวนไปนำล่ะ
้ เออ <laughs> เบิ่งจะเบิ่งคลิปบ่ได้ล่ะ
ว้ายเบิ่งเรื่อยๆ
โอ้เบิ่งได้พี่เบิ่งก็เบิ่งไปซั่นล่ะติ
เออ
เออเอออันยายควักนี่เป็นครีเอเตอร์เราอันเฮ็ดคลิปอยู่ซุมื้อนี่เดี๋ยวเบิ่งให้เราอย่าบอกของเมียเจ้านั่น
บ่
เอาคือบ่เบิ่งให้เราเนี่ยใส่เฮือนเดียวกันแหม
โอ้ยจักสิเบิ่งจั่งใดล่ะเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะมันเป็นตาเบิ่งกับใครอยู่
จังซั่นดอกติ
เออ
เบิ่งของผู้อื่นมันจังม่วนว่าเถอะดอก
ตัว
โอ้เนาะ
โอ้ยเบิ่งของผู้อื่นมันล่ะคักแท้เด้งหน้าเด้งหลังกูล่ะเว้ย
อ้าว
จังซี่เลย
จังซั่นบ่
เออ
เจ้าก็ให้เราเด้งนี่แหมเด้งไปเด้งมาเบิ่งนี่แหมเขาเฮ็ดน่ะนะ
คันเบิ่งของเมียแม่นบ่
เออ
เปิดขึ้นปุ๊บด่าแต่เขาอย่างเดียวเด้เดี๋ยวนี้
เอา
ใครเห็นผัวมาคือกันด่าเฮ้ยจะไปยังไงก็ด้านมาแท้
เออ
นวลล่ะเอ้าเจ้าก็จะด่าข่อยหลาย
เฮ็ดคลิปก็ได้ติ
ข่อย เออ
เฮ็ดเนี่ยมันม่วนมันเสื่อนไปคือเขาเฮ็ดน่ะเนาะ
เออมาฮอดเลยแต่คลิปด่าเฮาเนาะแต่เฮาเบิ่งจังได๋
<laughs>
โอ้ยมันเป็นให้พูดไปเนาะ
เออ
ลองเฮ็ดลองเฮ็ดคลิปมันยิ้มน้อยเขายังทำยังที่โอ้ยสุดยอด
เออ
คักเนี่ย
เปิดนั่นเปิดนี่นี่แม่มาตี
เออเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บมือเลยไหม
โอ้ยหนอ
โอ้ยอันนี้เหรอโอ้ย
อ๋อเสร็จแล้วเป็นว่าค่อยเข้าใจ
เข้าใจตัว
เบิ่งให้เราได้เด้อเบิ่งคลิปให้เราได้แล้วตัวเรา
เออเดี๋ยวค่อยเบิ่งให้ดอกวันนี้
โอ้ยหนอ
โอ้ย โอ้ คัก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  พูดอ่ะมันก็มันเด้งหน้าเด้งหลังมันโอ้ย
เอ้า เจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่กินกับ
กินอยู่บ่ได้กินหลาย
กับผัดตักหน่อยๆนึงข้าวผัดกินหลายๆเจ้าเป็นอีหยังมันบ่แซ่บบ่มันเป็นอีหยังเจ้าคือกินแต่ข้าวหลายแท้
บ่บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังอะล่ะผัดเผ็ดปลาดุกนี่เจ้าก็มักอันนี้ผัดผักนี่เจ้าก็มักเป็นหยังคือกินหน่อยแท้อันนี้ข้าวบัดยัดข้าวยัดข้าวบักหลายนึงมึงดูจานบักใหญ่นั่นเบิดล่ะ
โอ้ หมอบอกให้กินข้าวหลาย
หมอให้กินข้าวหลายๆ
ๆเออ
กินกับหน่อยๆ
อืม ก็สิเฮ็ดตามนั้นตัว
เอากิน กินข้าวหลายๆ
ดี ดีตัวกูบ่กินข้าวน้ำปลา
เอาบ่เสียวให้
พอแล้วล่ะพอแล้ว
เอาข้าวอีกบ่น่ะ
เอา
เอาอีกไหม
อืม